Yeah, yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็มาเดินออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า เดินออกกำลังกายอีกแล้ว ดูนะคะ ต้องขออภัยนะคะ กล้องก็จะสายๆหน่อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคน เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ เขาตัดหญ้าเนาะ อ่า ตอนนู้นก็จะเดิน เดินไปทางนี้นะคะ ทุกคนจ๋า มันก็อยู่ในป่าเนาะ <laughs> พาทุกคนมาเดิน เดินออกกำลังกาย แล้วก็ดูวิวสวยๆงามๆนะคะ ทุกคนจ๋า อ่า เดี๋ยวดูตรงนี้สิ โอ้ นี่ กับวิวสวยๆงามๆนะคะ แต่คนจับกล้องก็จะไม่ดีเท่าไหร่ ใส่มาใส่ไปนะคะ ก็จะเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคน ทะลุนู่นทะลุนี่นะคะ ทุกคนจ๋า <laughs> มีทางเดินออกรอบบ้านนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็จะเดินแบบ นี้นะคะ
It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends.
อ่า กิจประจำวัน เนาะ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะ เอ็กซ์ไซส์นะทุกคนจ๋า
You must be thinking this is just a game.
เพื่อสุขภาพนะ
I'm not interested to play.
ดีเลย
I'm looking for something real.
เพื่อสุขภาพของเรา เราต้องเดินสูดอากาศนะคะ ทุกคน
Won't you tell me how you
จะอยู่แต่ในบ้านไม่ได้นะคะ โอ้ ดู ดูที่ตา
what your true intentions
ยกที่ตา แอปเปิลเด
are? Boy, you have to raise the
เนี่ย โอ้ เดินผ่านตรงนี้ขอหน่อยนะคะทุกคน
bar if you want me, baby.
โอ้ สวยงามนะคะ ทุกคนจ๋า แอปเปิลดกมากๆเลยนะคะ เออ ของเขาเนาะ เอาไม่ได้หรอก เพราะว่ามันก็อ่อนด้วย เขาปลูกไว้ดูสวยงามนะคะ ทุกคน เขาไม่ได้กินเนาะ
Ways.
สวยงามนะคะ ทุกคนเนี่ย ดู
Love me or leave me,
อืม ดกมากเลย
yeah.
ดกมาก
Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage.
ๆดกและสวยด้วย
With this back and forth. Love me or leave me, but don't hold me hostage,
เดี๋ยวป้าก็จะเดินเข้าตรงนี้อีกนะคะ
hostage.
ทุกคน เนี่ย
Forth,
เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็จะลงเข้าป่านะคะ นู่น
this back and forth.
ผู้บ่าวยืนรออยู่นะคะ ทุกคนจ้า นี่เลยนะคะ
I'm gonna have to
เดินเข้าซอยนี้เลย เข้าป่ากัน
if you don't wanna let me know.
Tired of feeling so low, just say yes.
ตรงนี้ป้านุชก็เคยมาเอา อ่า
Something needs
ผักกูดไปกินนะคะทุกคน แต่ปีนี้มาไม่ทันนะคะ มาไม่ทันผักกูดเนาะ เนี่ย
clarity.
เดี๋ยวป้าจะให้ดูนะคะทุกคนจ้า
Ways. Love me,
แต่เขาโตแล้วไง โตแล้วนะคะทุกคนจ้า
love me.
อ่าโตแล้วเราไม่สามารถที่จะกินได้เนาะ
Don't hold me hostage, hostage.
ตอนนี้ก็เดินลงเขานะคะทุกคนไม่ได้ขึ้นนะคะ บ้านก็จะอยู่หมู่บ้านเขาจะอยู่สูงกว่าแล้วเราก็จะเดินลงนะคะทุกคน
With this back and forth, this back and forth.
นี่นะคะผักกูด ตรงเนี้ย ตอนอ่อนๆเนาะป้านุชก็เคย มาดูว่าเขาดีเขาสวยงามมากเลยนะคะทุกคนจ๋า เออแต่ป้าก็ไม่เคยเอาไปกินหรอก เคยแต่ไปเอาที่นู่นเนาะเขาก็จะ จะดูดีกว่าเพราะตรงนี้หมู่บ้านเขาอยู่ใกล้ๆไงทุกคนจ๋าป้านุชก็เลยไม่กล้าเอามากินนะคะ อ่า เดี๋ยวจะก็จะเดินต่อกันไปเลยนะคะทุกคนจ๋า เดินลงกันไปเลยข้างล่างเนาะ โน่น ผู้บ่าวก็เหนื่อยเนาะ <laughs> ผู้บ่าวเดินมาเดินไปก็หยุดพักผ่อนนะคะทุกคน นะ เดินต่อ เขาก็จะมีป้ายบอกนะคะทุกคนว่าไปตรงไหนตรงไหนเนาะเนี่ย ก็จะมี เวลาที่เขาจะเอาเด็กมาสัมมนานะคะทุกคนก็จะเดินตามนี้นะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเดินลงไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจ๋า ระหว่างเดินมานะคะก็เจอเห็ดนะคะทุกคน เห็ดดอกสีแดงนะคะทุกคนจ๋า <laughs> เฮ้ยดอกใหญ่มากเลยนะคะทุกคนจ๋า <laughs> จะพามาดูเนาะ เออ <laughs> เห็ดนะคะทุกคนดู
It gets confusing.
เนี่ย
You say you love me,
เห็ดอันนี้ เป็นเห็ดโพยสันนะคะทุกคนจ๋ากินไม่
you say that we're just
ได้เนาะ เออเห็ดพิษ
friends.
ถ้าดอกแดงๆอย่างนี้นะคะทุกคน
You must be thinking this is just a game.
เป็นเห็ดพิษเนาะกินไม่ได้เต็มไปเลยเต็มในป่าเลยนะคะทุกคน
I'm not interested to play. I'm looking for something real.
<laughs> เฮ้ยตลกเนาะป้านุชก็ <laughs> อันนี้ คือดอกใหญ่กว่าเขาเนาะ
Won't you tell me how you feel?
นี่ก็เห็ดพิษนะคะทุกคนกินไม่ได้นะคะ
What your true intentions
กินไม่ได้นะคะ เป็นเห็ดพิษนะคะ
are. Boy, you'll have to raise the
อ่า นู่น ขึ้นเต็มเลย
bar if you want me, baby.
ดอกใหญ่มาก
Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity.
อ่ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้าต่อไปนะคะทุกคนจ๋า ฝาก subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย